สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระ เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับเนื้อหาจัดจ้านดีครับนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ผมไม่เจอมานานละนะครับเนาะ ผมถือว่าหายากนะครับ ไม่เจอมานานแล้วนะครับเนาะที่เนื้อหาจัดจ้านอย่างนี้นะครับเนาะ ที่เจอส่วนมากจะเนื้อหาจะ ไม่ดีนะครับเนาะจะเป็น พระสนามนะครับแต่เนื้อหาจัดจ้านอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ไม่เจอมานานแล้วนะครับดูดูดินขี้เบ้าแล้วกันนะครับนะฮะแห้งๆกังๆนะครับเนาะ แล้วดูสนิมนะครับ สนิมน้ำหมากหรือสนิมขุมนะครับเนาะนะครับแล้วก็ผิว ตุ๊กแกนะครับเนาะ รอยตะไบเก่านะครับ นี่นะครับเนาะ ผมไม่เจอเนื้อหาจัดจ้านอย่างนี้มานานละนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมมาส่องนะครับ ก็นะครับเนาะก็เช่นเคยตามสไตล์ผมนะนะครับเนาะ ผมพาชมพาส่องพระนะครับผมก็บอก ที่วงการเขาเล่นหานะครับพระรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะเนาะ ตอนนี้นะครับสมัยก่อนนี้แบบ มัน มันเล่นเป็นวงกลุ่มแคบๆนะนะครับสมัยนี้นะครับผมว่ากระแสมาดีนะครับเนาะกระแสมาดีนะครับมี คือมันโลกโซเชียลนะครับเนาะมีคนมาให้ข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็มีหนังสือต่างๆเก่าๆมันแบบมาเผยแพร่ความรู้กันนะครับ มันทำให้ มันทำให้พระรุ่นนี้ผมว่านะครับเนาะ เก็บได้เก็บนะครับเนาะก็แนะนำกันได้เท่านี้นะครับเนาะก็ดูก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็ดูใน เขาเล่นหานะครับเนาะเล่นหาแทบจะแบบเนี่ยนะครับเนี่ยไปลงในหนังสือหลวงหลวงพ่อเงินด้วยนะครับเนาะ แล้วดูนะครับ เนี่ย หนังสือต่างๆนะครับเนาะนี่ เนี่ยรองผู้วงผู้ว่าก็เก็บนะครับเนาะคนใหญ่คนโตเก็บนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยหนังสือเก่านะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับหนังสือเก่านะมันโลกโซเชียลไงครับนะครับมันโลกโซเชียลมันก็เลย มันเลยทำให้ พระนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับมันเผยแพร่ออกไปนะคุณวี่นะครับแล้ว สิ่งสำคัญต่างๆนะครับเนาะประวัติต่างๆอย่างเงี้ยที่โลกโซเชียลเขาเขาเผยแพร่ออกมานะครับ สิ่งสำคัญจริงๆที่ ผมทำให้ที่แบบทำให้พระรุ่นนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เขายอมรับเพราะอะไรนะครับ นี่แหละครับที่ผมจะให้ดูนะครับ ความเก่านะครับธรรมชาติความเก่านะครับนะนะครับ มันไปได้นะครับมันเหมือนพอจุดไฟนะครับเชื้อฟืนเขาดีนะครับเชื้อฟืนเขาดีก็เนี่ยธรรมชาติความเก่าเนี่ยนะครับ ที่ธรรมชาติเขาทำมานะครับเนาะมันหลอกเราไม่ได้นะครับมันทำให้จุดติดนะครับนะสมมุตินะครับนะ อ่าหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับผมนี่นะครับเนาะนี่นะครับมีประวงประวัติมาลงนะครับเนาะเนี่ยมีประวงประวัติมาลงอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ ผมท้าเลยนะครับเนาะ ไม่ว่าจะโซเชียลดียังไงนะครับเนาะ ให้ลงให้ตายนะครับเพื่อนพี่นะครับเนาะให้ลงจะยิงโฆษณายิงแอดให้ตายมันก็ขึ้นไหมล่ะถ้าเนื้อหาอย่างนี้ ถูกไหมครับ นะ หลักใหญ่ใจความนะครับที่ทำให้พระรุ่นนี้น่าสนใจแล้วมีนะครับ คุณนาถภูมันคุณนาถภูวนัยนะครับเนาะต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นทำคอลัมน์เกี่ยวต่างๆเพราะอะไรนะครับ เนื้อหาเขาไปได้ครับนะครับเนื้อหาเขาไปได้นะครับนะครับ อ่านะครับนี่ มันก็เหมือนละครนะครับเนาะสมมุติ ผู้กองยอดรักอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับสอนรามแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะผู้กองยอดรักก็ต้องเป็นทหารนะครับเนาะจะเอาคนแคะมาแสดงมันแล้วบอกว่าเป็นผู้กองยอดรักมันมันใช่ไหมครับนะครับมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือประวัติมานะครับเนื้อหามันต้องไปได้ครับนะครับนี่ ถูกไหมครับอ่าถ้าบอกว่าท่ามะไฟเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับมันไปได้ไหมล่ะมันก็ไปไม่ได้นะครับเนาะเนี่ย ที่จุดติดสำคัญก็คือเนื้อหาความเก่าเขานะเนี่ยครับที่จะพาชมพาส่องวันนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดินขี้เบ้าต่างๆเนี่ยนะครับสนิมขุมสนิมน้ำหมากเนี่ยมันไม่มีนะอ่ะดูที่ผมลองแล้วกันดูเนื้อหาครับ เนี่ยเห็นไหมครับธรรมชาติสนิมเห็นไหมครับดูเสียนท่านนะนะครับเห็นไหมครับ นะนะครับ สิ่งสำคัญต่างๆประวัติฟังได้มันมีนะประวัติฟังได้นะประวัติมามีดี แต่เนื้อหาพระต้องไปด้วยครับนะครับเนี่ยนะครับ ถูกไหมครับแต่บางคนก็จะอยู่ในโลกของเขานั่นแหละนะครับโลกมันหมุนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โลกโซเชียลนะครับเนาะมันไม่ได้อยู่แค่ เรื่องราวต่างๆมันไม่ได้อยู่แค่ในซอยบ้านตัวเองนะพี่นะ เราอยู่กรุงเทพเราสามารถรู้เชียงใหม่เชียงรายได้นะครับเนาะถูกไหมครับมันอยู่ที่ว่า เราจะสนใจเรียนรู้หรือเปล่านะครับไม่ใช่เราไม่สนใจอะไรแล้วก็มองอะไรก็บอกไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ ไม่ใช่นะครับ เป็นนิสัยคนนะครับเนาะมันไม่เกี่ยวนะครับ มันไม่ใช่จะอยู่แค่ในหมู่บ้านอยู่ที่หน้าบ้านเรานะครับเนาะการเรียนรู้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวนะครับก็ดูประวัติอะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกล้องส่องกันนะครับ นี่นะ เออ ผมอยากจะพูดเรื่องนี้นะ ผมบางทีผมนั่งคิดนะคุณผู้ชมนะเนาะวงการพระกับวงการฟุตบอลนะนะครับ วงการฟุตบอลฟุตบอลอังกฤษนะครับนะฟุตบอลพีฟุตบอลพีพรีเมียร์ลีกนะครับเนาะ ผมก็ชอบดูนะครับนะผมดูตั้งแต่ยุคก่อนเอริกคันโตนานะครับแต่ผมก็ตอนนั้นก็เชียร์แมนยูแหละก็เชียร์เปลี่ยนทีมมาเรื่อยนะครับตอนนี้ก็ แอบปันใจเชียร์ไบรตันนะครับเนาะ ผมก็ดูมาตั้งแต่ก่อนที่เอริกคันโตนากระโดดเหยียบปากแฟนบอลนะครับเนาะนะครับเนาะก็ก่อนหน้านั้นนิดนึงก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีเล่นบ้างทุกวันนี้ไม่เล่นแล้วนะครับเลิกเล่นมา โอ้ น่าจะยี่เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับเราเลิกเล่นการพนันนะครับเกี่ยวกับบอลนะครับเนาะ ก็ ก็นะครับ ผมว่ามันเหมือนกันยังไงวงการพระกับวงการบอลนะครับเนาะ วงการพระบ้านเรานะครับ พยายามพูดว่า ประกวด ประกวดแล้วก็ออกใบต่างๆนะครับ มีมาตรฐานสากลนะครับเนาะ เออนะครับ แต่คนที่รับรองพระหรือว่าออกใบขายพระ ถูกไหมครับขายพระเออแล้วมาตรฐานล่ะ นะครับแต่วงการฟุตบอลนะครับเนาะ คนที่เตะบอลกรรมการต่างๆนะครับเขาจะมีกฎเข้มงวดนะครับเนาะห้ามยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับเนาะ เหมือนที่อีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดโดนนะครับแปดเดือนนะครับเนาะ ถูกไหมครับ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการพนันมันถึงจะเรียกว่ามาตรฐานสากลนะครับเขาถึงดังไปทั่วโลกนะครับนะครับ แต่นี่ บอกมาตรฐานแต่ตัวเองมีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนได้ส่วนเสียกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการไม่ว่าจะออกใบเซอร์นะครับ มันคือมันว่า เพื่อนพี่มองว่ามันมาตรฐานไหมครับ อ้าวอย่างนี้คุณมีคุณก็ว่าของคุณแท้ดิแล้วของคนอื่นที่ว่า คุณมีอำนาจคุณก็ ไม่ใช่เอาออกมันก็ยังไงอ่ะพี่นะแล้วมันมาตรฐานยังไงอ่ะถูกไหมครับ เออมันน่าจะมีถ้าจะมาตรฐานจริงๆมันน่าจะมีคนส่วนกลางที่เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการค้าขายไม่ได้ผลประโยชน์จาก กับสิ่งนี้นะเพื่อนๆนะกับสิ่งที่ ที่คุณจะเรียกคือเรียกว่ามาตรฐานนะนะครับในความเห็นผมนะครับนะ ก็อยากจะเป็นแค่นี้เองนะครับผมอ้าวแล้วถ้าคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่มีใบไม่มีประกวดแล้วจะรู้แท้เก๊แท้ยังไงนะครับ คนยุคก่อนนะคุณพี่นะครับสมัยยุคป่าป่าแล้วกันนะครับสมาคมกาแฟนะครับที่ผมไปถามเขาแรกๆนะครับเนาะ ว่าบางทีอ่ะพวกป่าป่าสมาคมกาแฟเขาดูภาพไม่เป็นทุกรุ่นเหมือนกันละคุณพี่นะครับเขาดูไม่เป็นนะครับ ก็ เขาจะมีบอกผมไว้นะครับว่าถ้าถ้าอยากรู้นะครับเนาะเขาบอก ให้ขึ้น ไม่ว่าจะห้างหรืออะไรที่ร้านใหญ่ๆนะครับเนาะไปขาย นะครับ ไม่ต้องไปคือไม่ต้องไปถามเขานะนะครับไปถามเขาบางทีเขาไม่ดูให้หรอกนะครับเนาะไปขายเลยนะครับ ถ้า ไปขายแล้วเราไม่อยากขายนะครับเราตั้งราคาแพงๆเขาไว้ ให้เขาดูก่อนนะครับให้ดูก่อน เพื่อนๆพี่ๆไม่อยากขายนะครับ คือนี่นี่คือวิธีการเช็คของป่าป่าโบราณนะครับเนาะไม่อยากขายคืออยากดูเฉยๆไม่อยากขายนะครับเนาะเปิดแพงเลยนะเปิดแพงเลยเขาซื้อไม่ได้หรอก นะครับแต่เขาก็ถ้าเขาถามซื้อนั่นแหละ ดีแล้วพระแท้แล้วนะครับเนาะอันนั้นคือมุมมองของ ป้าป๋าที่สอนผมมานะครับนะที่สอนผมมามันไม่มีหรอกไปออกวงออกใบคือป้าป๋าพวกนี้เขา ยุคเขาไม่มีอะนะนะครับเขาก็ไม่ได้สอนให้เราไปทางนั้นนะครับเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ขึ้นไปขายห้างไปขายอะไรที่ ที่ใหญ่ๆอะนะไม่มีนะเนาะ นะครับถ้าไม่อยากขายอยาก คือไปขายนะไม่ใช่ไปถามเขานะไปถามเขาด่าเรานะไม่มีนะไปขายเลยบอกมีผ้ามาปล่อยนะครับเนาะ ก็ให้เขาดูให้เสร็จก็เขาถ้าถามราคานะครับก็ เปิดแพงไปเลยนะเพราะเขาซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนาะก็แค่นั้นเองนะในการเช็คพระนะครับของคนยุคเก่านะครับนะ นะครับก็โอเค <laughs> มาชมพระกันนะครับ ปึ๊บ นะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับเนาะ ดูเพื่อนพี่ดูเสียนท่านนะครับ ดูแล้วกันนะครับที่ผมบอกนะครับประวัติมาถ้าเนื้อหามันไปด้วยกันไม่ได้ มันไม่ใช่สลักสำคัญเลยนะนี่นะแล้วดูเสียนท่านนะครับ ดูสนิมน้ำหมากนะครับ แล้วดู นะครับ ประวัตินะครับเนาะ มีสำคัญจริงแต่เนื้อหาพระนะครับผมว่าสำคัญกว่านะครับที่จะไปด้วยกันนะครับดูซอกคอนะครับเนาะ ดินขี้เบ้าฝังนะครับนะนะครับเนี่ยคือธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับเนาะ สนิมน้ำหมากก็ความเก่าของโลหะนะครับเนาะเห็นไหมครับดินขี้เบ้าฝังก็ธรรมชาติการสร้างนะครับมันต้องไปด้วยกันนะครับเนาะ มันง่ายๆแค่นั้นเองคุณพี่นะครับนะ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่เจอนานแล้วนะพี่ๆนะครับเนาะถ้า ใครนะครับ เอาเป็นว่าผมแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับเนาะเก็บใช้พุทธคุณได้นะครับนะครับดูเนื้อหาแล้วกัน นะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับเนาะ ดูนะครับตะไบเก่านะครับนะครับ ตะไบเก่าก็คือวิธีการสร้างนั่นแหละนะครับเนาะ สนิมก็คือธรรมชาติความเก่าของโลหะนะครับตะไบเก่า ดินขี้เบ้าแห้งๆกลางๆก็ธรรมชาติการสร้างเก่านะครับเนาะนะครับ มันก็แค่นี้เองนะคุณพี่นะครับเนาะประวัติมาเนื้อหาไปได้มันก็จบนะครับ ไอ้บางคนไม่รู้อะไรก็จะเขาไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่สนใจก็ตามสบายนะครับนะก็ตามสบายนะครับ นะครับเห็นไหมครับซอกคอนะครับดินขี้เบ้าแห้งๆกลางๆเลยนะครับ โลกโซเชียลนะครับเนาะถ้าเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะครับเนาะนะครับ มันหมุนไปเรื่อยๆเพื่อนพี่นะครับข่าวมันออกมาทุกวันแหละนั่นละนะครับถ้าเราคิดวิเคราะห์เออเนื้อหามันได้ประวัติมันได้มันก็ใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์มันก็ไปด้วยกันได้นะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ ถ้าเนื้อหาใหม่ๆมาเลยสมมุติถ้าเขาจะหลอกเรานะเพื่อนๆนะเนื้อหาใหม่ๆมาเลยนะครับเนี่ยมาท่ามาไฟนะครับ สองสี่หกศูนย์นะครับ ไปได้ไหมล่ะนะครับเด็กมันยังดูรู้เลยว่าไม่เก่าใช่ไหมครับแต่ถ้าอย่างนี้อ่ะ ใช่ไหมครับเออเนื้อหาไปได้นะครับ เนี่ยใช่ไหมครับมันพูดยังไงอ่ะเนี่ยดูนะครับ ดู นะครับเนื้อหาก็ยุคเดียวกันนะนะครับ เนาะ ก็ดูแล้วกันนะครับสนิมน้ำมงน้ำหมากนะครับเนาะนะครับผิวตุ๊กแกอย่างเงี้ยนะครับเนาะการหล่อโลหะไม่เท่ากันเพราะสุ่มเตาฟืนนี่ครับนะครับ โลหะผสมละลายไม่เท่ากันมันก็ธรรมดานะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนาะฝังนะครับเพราะอะไรนะครับ เทตูดไงครับนะครับเทตูดแล้วไงอะ ขี้ดงขี้ดินอะไรเงี้ยไม่กรวดเม็ดทรายมันก็หนักไงนะครับมันก็ไหลลงเสียนท่านดีครับนะครับมันก็เป็นวิธีการสร้างที่เนี่ยดู นี่ครับหลายๆองค์จะเป็นอย่างนี้นะนะครับหลายๆองค์จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ ดูอีกทีนะครับผมนะดูอีกทีนะครับเนาะ อ่ะ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ